ที่สำคัญก็คือเข้าฟรีเด้อพี่น้อง เขามี เคยมีคนบอกหั้นนะว่าชื่ออันนี้ก็ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นห้างใต้ดินก็ได้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงเนาะใต้ดินนะคะท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เนาะสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้ำอยู่ไสพี่น้องวะบอกก็ได้ ตอนนี้เราบ่ได้แม่นว่าอยู่ในหงในห้างนะพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้อยู่ในห้างหรูใดแต่ว่าเราอยู่ใต้ดินเด้นี่พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ไสตอนนี้เราอยู่ใต้ดินเนาะอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเมืองใต้ดินก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะส่ำเมืองนะพี่น้องอยู่ใต้ดิน เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นมีร้านค้าแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แบบมีคนนะพี่น้องเอ้ยคนเยอะมากเลยนะคะอ่ะด้านล่างของเราก็จะเป็นอ่ารถไฟใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะเป็นบ่อนซื้อตั๋วแล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งลงไปอีกประมาณชั้นหนึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นอยู่สวนสวนจตุจักรพี่น้องเอ้ยก็เลยเข้าลงมาเนาะลงมานั่งเล่นเพราะว่าอากาศมื้อนี้อยู่กรุงเทพร้อนเด้อพี่น้องเด้อก็เลยลงมานั่งเล่นอยู่ใต้ดินเนาะดีเด้พี่น้องเย็นเนาะเย็นหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นมีห้องน้ำให้เข้านำเนาะนี่มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะพี่น้องที่สำคัญก็คือเข้าฟรีเด้อพี่น้องเข้าฟรีนะคะ แต่อยู่สวนจตุจักรหั้นบางทีก็เพิ่นก็เก็บเงินเดะวันธรรมดาเพิ่นเก็บเงินห้าบาทวันเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้เก็บเนาะอยู่สวนจตุจักรพี่น้องถ้าเราบ่อยากเสียเงินก็สามารถลงมาเข้าอยู่ด้านล่างก็ได้เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ใต้ดินเด้อพี่น้องเด้ออยู่ห้างเขาเจ้าคล้ายๆว่าใต้ดินแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดห้างเฮ็ดห้างนะพี่น้องชื่อห้างเมโทรมอลล์เนาะนี่นะทุกคนถามว่าอ่านตัวภาษาอังกฤษได้บ่อ่านบ่ได้ได้ดอกพี่น้องจื่อเมียนเคยเว้าอยู่เนาะมีเคยมีคนบอกหั้นนะว่าชื่ออันนี้ภาษาอังกฤษนี่เป็นคล้ายๆว่าอ่านว่าเมโทรมอลล์หั้นนะประมาณนั้นนี่เนาะทุกคนสังเกตเบิ่งก็จะมีป้ายร้านค้าเนาะว่าอยู่ใต้ดินนี่มีร้านอะไรบ้างนะคะทุกคนมี Amazon เนาะเอ๊ยบ่แม่นมี Starbucks มี มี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 อะไรอะวัตสันเหรอ รอลอสันเหรออะไรนี่แหละ นี่แล้วก็ ซาลาเปา วราพรอะไรนี่แหละนะคะทุกคน นี่นะคะประมาณนี้แหละพี่น้องก็มีร้านเนาะร้านขายรองเท้าไหม ร้านขายรองเท้าเนาะนี่แล้วก็มีเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะมีเซเว่นแล้วก็มีร้านค้านี่แบบนี้ อันนี้สงสัยมื้อนี้เพิ่นปิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็น่าจะเปิด เอ่ออยู่ใต้ดินนี่ดีพี่น้องเอ้ยดีอย่างหนึ่งก็คือสะอาด สะอาดแต่ก็แบบเย็นเลยนะอากาศ สามารถนั่งพื้นแบบนี้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นจะมีร้านขาย เสื้อผ้าเนาะ ก็มีร้านสะดวกซื้อมีเซเว่นเซเว่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ กว้างใหญ่มากนะคะ นี่มันจะมีเซเว่นนำเด้อพี่น้องเด้อใต้ดินอยู่เมืองไทยนะคะหรูหราแรงพี่น้องเอ้ย ส่ำห้างพู้นแหละ ส่ำห้าง ห้างอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นห้างใต้ดินก็ได้ ห้างอยู่ใต้ดินนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่า คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ แอร์เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเอาจริงเลย นี่น่าจะเป็น นี่พี่น้องมันจะมีร้าน ต่างชาติ นี่เซเว่นเนาะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพิ่นก็จะมีเก้าอี้นี่เนาะพี่น้องเนาะให้เรานั่งได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง สามารถนั่งได้นะคะ นี่ก็มีโต๊ะนำเนาะอ้อโต๊ะเพิ่นเสริมมาฮอดพี้พี่น้องเพราะว่าปกติมีแต่ฮอดพู้นเนาะเพิ่นเสริมมาแล้ว มีร้านขายแบบพัดลมพัดลมอุปกรณ์โทรศัพท์นะคะ นี่เนาะพี่น้อง ร้านขายคงขายเครปนี่ ก็มี Amazon นำนะคะนี่ น้ำมันอยู่โอ้มีท็อปมีแบบของกันโอ้มีวัตสันนำ โอ้โฮ พอดีเลยเดี๋ยวสิมาซื้อยาสระหัว เอาไว้ใช้อยู่เมืองลาวพี่น้อง มีธนาคารนำเพิ่นปิดแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเดะ นี่เนาะ มีนี่พี่น้องอันนี้เป็นโต๊ะ สามารถนั่งได้เนาะซื้ออาหารได้ก็สามารถเราบ่ซื้ออาหารเราลงมานั่งเล่นก็ได้พี่น้องนี่ มีไอตงไอติมนะคะ อ๋อเขาเจ้าน่าสิปิดแล้วมั้งใกล้สิปิดแล้วพี่น้องเห็นเขาเจ้าเก็บขยะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ ทุ่มครึ่งเนาะใกล้สิสองทุ่มแล้วพี่น้อง มันก็จะเริ่มเก็บแล้วเนาะ อืม มื้อนี้พามาเลาะ <laughs> เลาะเลิกเนาะพี่น้อง เลาะลึกเลยนะคะ นี่ บรรยากาศอยู่ใต้ดินเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ อืม ร้านชาไข่มุกเนาะ ร้านชงร้านชานะคะ นั่นก็เป็น Starbucks อืม เป็นร้านคงร้านค้าเนาะพี่น้องสะอาดพี่น้องเอ้ย กว้างเนาะ โอ้ย่างก็เมื่อยเติบหนึ่งพู้นเดะ นี่ใช้คันย่างทั่วนี่ก็เป็นเวลาประมาณซาวนาทีพู้นแหละ ฝั่งพู้นแหน่ฝั่งพี้แหน่เนาะ นี่น้ำหมักตัวนี้พี่น้องเป็นสัญลักษณ์ที่งามแรงเนาะ นี่นะ ตัวภาษาบ่รู้ว่าแปลแบบใดพี่น้อง ความหมายแบบใดเนาะ งามเดะนี่ งามเดะ อ๋อร้านข้าวเพิ่นมาขายฝั่งนี้เนาะเพราะว่าปกติเพิ่นขายฝั่งพู้นเดะน้ำเคยซื้อนำเพิ่นประจำพี่น้องร้านข้าวตัวนี้ ครัวแม่อิ่มอาหาร นี่ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม อืม นี่นั่งเล่นก็ได้ มาฝั่งนี้ก็อยากร้อนๆแหน่เนาะนี่พี่น้องทางขึ้นเป็นทางนี้ คลิปก่อนก่อนหั้นน้ำถ่ายทางนี้ไปเนาะคลิปนี้ถ่ายทางพู้นมา นี่พี่น้องอันนี้เป็นทางออก เป็นทางออกทางเข้า เพิ่นก็รักษาความสะอาดคือกันเดะพี่น้องเข้ามาสถานีรถไฟใต้ดินนี่เพิ่นห้ามห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนาะ แล้วก็เวลาเข้ามาเพิ่นก็จะมีรอปอภอเนาะคอย ตรวจความเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประตูเข้าก็จะมีสแกนเดะ สแกนผ่านนะคะ บ่แม่นว่าสิเข้ามาโลโลเลเลเดะพี่น้องก่อนเราสิเข้ามานี่เราก็ต้องผ่านประตูสแกนก่อนเนาะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รอปอภเพิ่น คอยอำนวยความสะดวกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เย้ถ้าขึ้นไปก็สิเป็นบนดินเนาะตอนนี้เราอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้อง นี่มันจะมีตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีเด้อพี่น้องทางพู้นเนาะ นี่ก็มีร้านค้าขายเสื้อผ้านะคะ ร้านนี้นะคะ นี่เห็นบ่เพิ่นบอก อย่านำสัตว์เลี้ยงเข้ามาภายในสถานีเห็นไหมและรถไฟฟ้า อืม เป็นจั่งใดพี่น้อง ใครเคยมาแหน่คอมเมนต์บอกกันนำเนาะ เห็นบ่เวลาออก เวลาออกบ่ต้องผ่านบ่ต้องผ่านประตูพี่น้อง แต่ว่าเวลาเข้าต้องผ่านเดะ ต้องผ่านประตูสแกนนะคะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความเจริญของเมืองไทยเนาะ ขนาดอยู่ใต้ดินยังเจริญขนาดนี้เลยทุกคน นี่ทุกคน เพิ่นมีข้อห้ามนี่เด้ มาสังเกตอยู่นี่ก็ได้ นี่ห้ามทิ้งขยะ ห้ามบรรทุก Wi-Fi ห้ามหาหาบเร่ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสัตว์เลี้ยง ห้ามรับประทานอาหาร และหรือเครื่องดื่ม ฝ่าฝืน ปรับโทษ ห้ามนำทุเรียนเข้าในระบบรถไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ห้าม ห้ามเลยแหละ นี่เครื่องเล่นแบบนี้ก็ห้ามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โฮทุกคน อลังการงานสร้างแรงขนาดอยู่ใต้ดินเดะนี่ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสิไปหาเข้าวัดสันก่อนพี่น้อง ซื้อยาสระผม เอาไว้มาใช้อยู่ลาว เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย คิดถึงกรุงเทพนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อ ไปแล้วพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย เมโทโม นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงเนาะใต้ดินนะคะท่านผู้ชม นี่ไป กลับกัน กลับบ้านกัน สะดวกสบายแรงพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย่างอั่นลงบันไดให้มันเมื่อยเนาะ ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนได้เลยนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนดินแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก้า ขึ้นมาก็จะเจอสวนฝั่งซ้ายก็จะเป็นสวนจตุจักรนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟหมอชิตนะคะท่านผู้ชม